มาอยู่กับ PlamAangCH Channel แล้วก็ Free Fire อีกเช่นเคยนะฮะ มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า โอ้โหผม ใครได้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้ของ Free Fire ของผม น่าจะทราบดีว่า มันควรจะชนะ เราควรจะชนะเว้ย เราควรจะชนะ กูไม่เคยชนะเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมมันถึงไม่ชนะ แบบทีมตรงข้ามแม่งพลิกได้ตลอดเลย มึงก็เก่งเกิน มาดิ ทีมเรารู้สึกว่าเล่นเป็นทีมเวิร์กดีเกมนี้ เดี๋ยวต้องดูกันท้ายเกมอะ ต้นเกมมัน เขาไปฝั่งนู้นกันหมดเลยเพื่อน เหมือนวิ่งไล่จับอะ คนนึงวิ่งไปทางนี้ คนนึงวิ่งไปทางนู้น ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ยิงลงพื้น เล็งตัวแค่ไหนก็ยิงลงพื้น สองตัว เปิดมาได้สวยฮะ เปิดสวย เปิดสวย สองตัวแล้ว เอ้ย ไม่ให้กูยิงว่า โอเค เกมที่สอง ผมก็จะใช้ปืนนี้อยู่นะ แล้วซื้อเป็นเกราะแล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน ไป มาดูซิว่ามันจะมีแบบเหตุการณ์ แบบ เฮ้ย เท่ว่ะ มีมังกรด้วย มันจะมีเหตุการณ์แบบ เดิมเกิดขึ้นหรือเปล่า คือแบบพลิกชนะอีกแล้ว อะไรเงี้ย เนี่ย เปิดมาได้ดีเนี่ย เริ่มเกมมาเนี่ย โอ้โห แจ่มมากเลยบอกเลย เริ่มเกมมาเนี่ย ชนะแล้ว ชนะแบบ ชิวๆด้วยนะ ไปไหนหมดวะ โอ้ อยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรของมึงเนี่ย ดึงให้เพื่อนหน่อยดิ โอ้มันก็ใจดำไม่ดึงให้เขาเลย เฮ้ย ไม่น็อกวะ เดี๋ยวมึงจะบังทำไมเนี่ยวะ อะไรวะ เมื่อกี้ยิงหัว133อ๋อ มันไม่ถึง200ไง โห ถ้าปืนอื่นน่าจะน็อกนะ อันนี้ก็บังอยู่ได้ ผมจะยิงก็ไม่ได้ยิง ปืนนี้น่าจะน็อก เนี่ยทำไมเงินกูได้น้อยหน่อยวะ เนี่ย โห ต้องมาประหยัดอดออมเหมือนชีวิตจริงเลย ทั้งที่ฆ่าไปตั้งเยอะตั้งแยะ ก็ไม่เยอะหรอกตัวเดียวเอง อะไรอะไรอะไร อุ้ย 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 โอเคเหลือตัวนู้นตัวเดียว ไปไหนอะ เอ้านอกแล้วเหรอ เอ้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ อยู่ในบ้านเหรอ เอาแล้วมันไปแอบทำไมอยู่ในบ้านวะ มาแอบทำไม ไม่รู้เรื่องเลยมึงเนี่ย เอ้ย 3-0 แล้วครับเหมือนเดิมเด้ 3-0 เหมือนเดิมเลย มา เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่า เรามาดูกันนะ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ มัน 3-0 เหมือนเดิมเลยนะ โอเค อีก2อีก3อยู่ไหนอะ โอเค โอเค อีกหนึ่ง ลูกสองแล้วมั้งจังหวะนี้ โอ้โห เก็บ4รวด ในที่สุดก็ชนะนะฮะหลังจากเล่นมา3เกม กู น้ำตาจะไหล ให้ดูสกอร์สิสวยๆสวยๆมา สกอร์สวยๆมา โอ้โห6ตัวก็ได้อยู่ นะ ถือว่าได้อยู่เกมเนี้ยเพราะว่า เราไม่ตายเลยไง HK แล้วเราแบบ ทำช็อตสวยๆได้เยอะมาก 4-0 นะจัดไปไปครับวันนี้นอนหลับแล้วไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย